ขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ ครัวรัฐฉานก็เลยจัดให้วันนี้จัดมาขนมจีนสองโล เสียงหอมหอม ใส่ลงไปครับผมผม ได้ยังโอ้โหโอ้ยมาโซมา หมกอีน้ำเดือคุณผู้ชมสวัสดีครับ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 คุณผู้ชมมาเจอกันเแล้วนะครับ หมก หมกเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับครับคุณผู้ชมวันนี้เมนูดังคำขอ เอฟ ซี เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผม เอฟ ซี บอกว่าครัวฉัน อยากเห็นครัวฉันทำขนมจีนน้ำเงี้ยวครับ ครัวฉันก็เลยจัดให้วันนี้จัดมาขนมจีนสองโลนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผมเครื่องปรุงก่อนนี้ หอมแดงกระเทียมน้ำปลาชูรสเกลือนะครับผมอันนี้กระดูกหมู ตีนไก่นะครับมะเขือเทศ อันนี้ก็ผักกาดรองนะครับผมเลือด อันนี้เป็นเลือดไก่เลือดหมูไม่มีครับผมแล้วก็ถั่วงอก มะนาวกระหล่ำต้นหอมผักชีอันนี้ พริกของขนมจีนนะครับผมจัดมาขนมจีนสองโลอันดับแรกเดี๋ยวครัวฉันก็จะตำเครื่องนี้ก่อนผสมใส่ ในเครื่องมันจะได้ หอมนะครับผมใส่ลงไป นะครับ เมนูจัดไปตามคำขอ เอฟ ซี ขอมาจัดให้ครับผม ตำให้ละเอียดครับ เอาละครับผมพอแล้วเดี๋ยววางกระทะก่อนวางหม้อแกงนะครับเอาละครับผม ครัวฉันลืมน้ำมันอีกแล้วมีน้ำมันด้วยนะครับผม <laughs> ด่าทุกท่านไหน ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่าในพริกแกงมีน้ำมันอยู่แล้วเอาแค่นี้ก็พอแล้วครับผมร้อนแล้วครับผม ผมพอดีเมื่อกี้ไปซื้อไม่มีเดี๋ยวไปซื้อที่ร้านค้าน่าจะมีครับผม โอ้โห หอมกระเทียมหอมแล้วนะครับผม ผัดพริกแกงให้หอมแล้วค่อยใส่กระดูกนะครับผมผัดพริกแกงหอมหอม โอ้โหพริกแกงหอมมากครับทุกท่านเลย วันนี้อร่อยเลยเพราะฉันใส่กระดูกก่อนตีนไก่นี่ร้อนน้ำร้อนแล้วค่อยใส่นะครับผม ใส่กระดูก โอ้ใส่หมดเลยครับ ปิดฝาไว้ประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวค่อยมาใส่น้ำครับผม ครับผมผ่านไปได้ห้านาทีเดี๋ยวมาลูกกันก็หนึ่งสองสามโอ้โห โอ้โห ของช้ำข้างๆนี้น่าจะมี ใกล้ๆบ้าน บางทีไปในตลาดมันไม่มีที่ท่านนะ ไม่ค่อยปรุงเครื่อง นี่ดอกงิ้วคนทหารไปซื้อมาแล้วนะครับผมแช่น้ำมาก่อนเดี๋ยวร้อนน้ำร้อนแล้วค่อยใส่นะครับผมเมื่อกี้ซื้อในตลาดไม่มีมะเขือเทศก็ล้างแล้ว คนทหารจะหั่นเลือดไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคนทหารหั่นแล้วค่อยล้างนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวคนทหารล้างน้ำก่อนนะครับ ผักชีแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเป็นหอมหอมแดงนะครับ เพราะคนฉันปลูกไว้หน้าบ้านเนี่ยนะครับเนาะ เดี๋ยวมากิน กัดลอง นี่ก็กระหล่ำนะครับผม ครับผม ขนมจีนนี่ไม่ต้องทำชิ้นใหญ่ครับผม ว่ามันไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบมะนาว วางแบบนี้ครับผม มาลูกกันนะครับผมน้ำร้อนหรือยัง หนึ่งสอง อ้าว โอ้ ตีนไก่ กับเลือด ใส่ลงไปครับผม งิ้วครับผม ครับผมมะเขือเทศ ผงนัวอีกนิดหน่อยนะครับผม นี่ ใส่ผงนัวลงไป ตำนี่พอแล้วนะครับเนาะไม่ใส่เยอะแล้วอันนี้เกลือครับผมเดี๋ยวรอประมาณครึ่งชั่วโมงเราค่อยมาชิมนะครับ ลองดูดูดู ได้ยังโอ้โหอุ้ยมะเขือส้มมะเขือเทศมันจะแตกหมดแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับผมมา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 ได้เวลาแล้วตะกล้อง ตามด้วยต้นหอมผักชี หอมเจียวนิดหน่อยทุกท่าน ใส่หอมเจียวหน่อย ตะกล้องได้ไหม หรือว่ามาอยู่ข้างนี้ ตีนตีนไก่สองชิ้นพอแล้วครับผมมันกวนไม่ได้ทุกท่านเลยเลือดนี่ไง โอ้โหปักกึก ตกไปคุณแล้ว มะเขือเทศ เต็มคาราเบลมา ชิมนะครับ หมกอีลำเดือคุณผู้ชมอือหือ มันหอมหอมพริกแกงครับผม มาใส่หอมเจียวไว้อีกใส่ต้นหอมผักชีใส่ผักกาดดองโอ้เข้ากันดีมากครับทุกท่านเลยมามามาครับผมเอาละผู้ช่วยกิน อืม ขออนุญาตใช้มือนะครับ กินได้ไหม เดี๋ยวดู อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ เดี๋ยวลูกกินได้ไหมล่ะมันร้อนนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องแมวก็ต้องให้ สุกี้ อืมดอกงิ้วนี่อร่อยครับผมอร่อยมาก โอ้เผ็ดก็เผ็ดร้อนก็ร้อน อืม อร่อยมากครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับคุณผู้ชมขอชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ